นี่นะคะทุกคนคาราโอเกะเราดูจากระเบียงได้นั่นก็คือทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เท่ๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
หาดบางสะเล
ใช่แล้วนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บ้านพูลวิลล่านะคะ ที่ทะเลของเรานั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านพักกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ไป
ไปดูห้องแรกกันห้องแรกใครพักคะ
ไป ห้องแรกเป็นห้องของเกลลี่ตีฟ
ของเกลลี่คลิปนะคะนี่ อันนี้เป็นห้องเป็นเตียงของพ่อกับแม่แล้วก็ข้างล่างนั้นเป็นเตียงของใคร ของเกลลี่กับดีไซน์หรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ของเกลลี่กับพี่ใหม่นะคะ นอนเตียงนี้นะ นี่ป่ะพี่เกลพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ ไปดูห้องน้ำกันนะคะ บ้านนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย
ว้าว
ว้าว โอ้โห ไปกันค่ะทุกคนอันนี้ก็คือห้องแรกของชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกจะเป็นห้องนอนหมดเลย นี่มีทีวีด้วย ไปดูห้องที่สองกันห้องที่สองเป็นห้องของน้องดีไซน์นะคะ ไปดูกัน
ตอนแรกนึกว่ามันมีห้องนะกำลัง
ไปค่ะทุกคน
นี่นะคะห้องของน้องดีไซน์
<laughs> ห้องเก็บของค่ะห้องเก็บของ นี่ค่ะทุกคนห้องนี้ ว้า
ดูวิวก่อนดูวิวโอ๊ะ
ว ดูวิวด้วย
หนูลูกหนูมืดเหรอ
อ่ะดูวิว อ่ะอันนี้เป็นเตียงของแม่กุ้งพ่อป๋องหรือเปล่าไม่ใช่ละอันนี้น่าจะเป็นเตียงแม่กุ้งดีไซน์อันนี้น่าจะเป็นพ่อป๋อง
อันนี้เตียงพ่อบอก
แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นคล้ายๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
ห้องน้ำเล็กอ่ะ มันเล็ก
เหมือนกันไหมอ๋อเหมือนกัน เป็นแบบนี้แต่คนละสี ไปดูชั้นสองกันวันนี้เรารีวิวเร็วมากเพราะว่าเราอยากไปเล่นน้ำแล้วนะคะ
แม่ไปเรารีบไป
ไปเรารีบไปกันดีกว่า นี่นะคะห้องต่อไปชั้นสองแล้วนะชั้นสองจะไม่มีห้องนอนนะทุกคนพี่ใหม่วิ่งไปแล้วอ่ะขึ้นไปเลย
คืนนี้ไม่นอนค่ะ
ทำไมคะทำอะไรคะ
ร้องเพลง
ไปดูกันข้างบนห้องจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นชั้นสองนะ นี
ก็ยังไม่หยุดเล่นนะคะ
่ ห้องครัว ทางนี้ก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ มีโต๊ะสนุกด้วย แล้วก็มีคาราโอเกะอยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มีโซฟาอุ้ยมีเต็นท์นั่นด้วยทันมานู่นเต็นท์เด็ก ไป
เซ็ตโจ
เอาธันวาไปแล้วธันวาไปแล้ว โอ้โห สบาย ถ้าตอนคืนเขาร้องเพลงกันธันวามานั่งเล่นตรงนี้ได้นะ <laughs> ซื้อขนมมากินได้ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปด้านนอกกันอ่ะพี่เกียวไปค่ะ นี่ออกมา ว้าว ตรงนี้ นั่งกินได้
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปิ้งย่างนะคะ
คนเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปหาหอยกัน
เดินไป ไปไหนนะคะ
ไปหาหอย
โอเค หาหอยที่ไหนคะ นู่นทุกคน เราดูจากระเบียงได้นั่นก็คือทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ดูดิอย่าฉี่อ่ะ
โอ้โห อะไรคะ
อย่าฉี่อ่ะ
อยากขี่ อ๋อ อยากขี่เจ็ตสกีเหรอ เจ็ตสกีอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ฝั่งตรงข้ามบ้าน แล้วก็จะเป็นบ้านเราแล้วก็อีกหลังหนึ่งนะคะ จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ที่นี่มีหลายหลังมากๆ ใครสนใจอยากพักก็สามารถพักได้ที่นี่เลยนะ ไปค่ะทุกคน บ้านพักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอุ้ยฉันมาอยากปิ้งย่างตัวเองเหรอ นี่นะคะทุกคน
ฮัลโหลฮัลโหล
คาราโอเกะไปค่ะเราไปขนของเข้าเรายังไม่ได้ขนของเข้าเลยนะคะไป นี่ค่ะตอนนี้เราก็กำลังขนกระเป๋าเข้าที่นอนของเรานะคะทุกคน
แม่ชอบมุมนี้มาก
โอเค นะคะอันนี้ก็เป็นการจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะโอ้ลืมดู นี่นะคะทุกคนห้องของเราเปิดตื่นเช้ามาก็จะเจอกับสระน้ำนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะเราก็มารีวิวบ้านพักก่อนเดี๋ยวเราขอตัวไปทำกิจกรรมต่อไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใช่ไหม
บ๊ายบาย